ต้นหมุย
ต้นหมุย
ใช้ทำเป็นต้นไม้
เป็น ไม้ป่าหมุยกันในสภาพป่าแล้วก็เป็นไม้ที่เป็นผักพืชผัก พื้นบ้าน กินกับ ขนมจีน
ทำไมกลิ่นมันเหมือนเทพทะโลเลยกลิ่นใบมัน
มันมีมันน้ำมันหอมเลยอะครับ ตัวนี้เนี่ยก็
แสดงว่าเป็นยาไปด้วยนะ
ก็ ที่จริงแล้วมันสมบูรณ์ก็เนี่ยก็จะตัดยอดขนาดนี้ไป ยอด
เอาไปจิ้มเอาไปกินกับน้ำขนมจีน
ตัดยอดอย่างเนี้ยเป็นแกงน้ำจีน น้ำแกงน้ำจีน
อ๋อมันก็ได้สารอาหารได้น้ำมันไปด้วย
อันนี้เป็นยอดนะ
ครับ
ยอดที่กินได้
น้ำมันเหมือนเทพทะโลเลยครับ
ครับ คือมันมีสาร น้ำมันหอมระเหยอยู่ มีเยอะ
เมล็ดมันเยอะไหมถ้าขยายพันธุ์เนี่ย
เม็ดและมันมีดอกเล็กๆก็นั่น
ถ้าโตขึ้นก็ต้นใหญ่เลยดิ
ครับ ไม่ใหญ่ไม้
ไม้พุ่มเหรอ
เป็นไม้ระดับกลางอาจารย์อยู่ใน ร่มไม้อื่น
อ๋อไม้ร่ม
ครับไม้ร่มไม้ร่ม อันนี้มันจะอยู่แทรกในป่า ในสวนยาง
โกโกลองชิมลองดมใบมาดิหอมเหมือนเทพทะโลเลย
ครับโกกินได้แต่โก
เด็ดใบดมดู
นี่ก็กินกับน้ำจีนเนี่ยโก
ได้ลองดมกลิ่นมันดูนะ
ผมว่าคนละรสชาติกัน
นะมันมีหมุยหอม
เออ
อีกอันหนึ่ง
หมุย
ไม้นู่นใบเล็กใบบาง ฮะใบเล็กใบบางฮะโกนี่
หอมมากอาจารย์
หอมดิหอมเหมือนน้ำมันเทพทะโลเลยคล้ายๆกันเลย
ครับเนี่ยกินได้ตัวนี้มันจะที่จะออกเค็ม นะครับที่จะเค็มตัวนี้ดำออกไป
อ๋อมันจะมีพันธุ์
มัน
ต่างๆไป
ผมถามแล้วเขาบอกว่ามันคนละพันธุ์กัน
ดำ
ตอนนี้หอม
น่าสนใจ